Volvo XC40 ครับ ก็จะมาดูความแตกต่างว่า ก่อนทำกับหลังทำด้านที่ทำแล้วกับด้านไม่ทำเป็นยังไงบ้างเนี่ยจริงๆอย่างเราอ่ะเราเป็นคนชาวบ้านไงเราเฮ้ยเคลือบแก้วไหนๆก็คงเหมือนกันแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีความต่างนะตอนที่พี่เขาอธิบายให้เราฟังนะฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวอธิบายง่ายๆก่อน
คือ
ที่บอกว่า High Coat เนี่ยมันเป็น coat ตัวใหม่
ฮะ ครับ
มันจะไม่เหมือนเคลือบแก้ว 7S 9S 10S หรือเซรามิกหรือกราฟิน
ครับ
นะครับอันนี้เราไม่บอกสินค้าเขาไม่ดีอันนี้ย้ำเหมือนเดิมของเขาก็ดีแต่ว่ายังเป็นเทคโนโลยีตัวเก่านี่เทคโนโลยีตัวใหม่
อืม อืม อืม
วิธีการ coat ก็คือเราจะทาเข้าไปเมื่อปรับสภาพเสร็จก็คือการทา coat
ครับ
เหมือนการ coating ปกติเลยแต่เวลาเราจะเอาหน้าที่เรา coat ออกเนี่ย
ฮะ
มันต้องใช้ตัวขัด
อืม
หน้า surface ทิ้ง ทีนี้ขัด surface ความตึงของผิวมี100แล้วงานยกตัวอย่าง
ครับ
ขัดออกไปอาจจะหายไปประมาณ 10แต่เดี๋ยวเรามีตัวที่2ลงก็ทำให้เท่ากับ100ทีนี้
อืม อืม
ถ้าดูสีเนี่ยมันยังไม่เห็นแตกต่างเพราะเรายังไม่ขัดหน้า surface ทิ้ง
ครับ
เมื่อลงเสร็จเรายังจะต้องทำให้มันแห้งท
อืม
ีนี้อยากรู้ว่ามันหนืดจริงไหมมันเหมือนฟิล์มไหมอ่ะ เนี่ย เห็นไหม ผมออกแรงเหมือนกันนะ
นะ อันนี้จอบหนืด
ไม่มี เห็นไหมฮะ
อันนี้โอ้โหนี่ลื่นเลย
ลื่นเลยแล้วก็ไม่มีเสียง
ลื่นนี่ไม่ใช่ดีใช่ไหม
อันนี้คือการเป็นนี่คือแห้งเป็นฟิล์มเลยนะ
อ่ะ
เห็นไหม
เออนี่หนืดเลยนะ
หนืดเลย
คนละ feeling
ไม่มีฟิล์ม
อันนี้ลื่นปื๊ดเขาขัดมาก่อนแล้วหรือเปล่า
เพราะนั้น ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่
ทีนี้จะให้ดูเลยว่า
ฮะ
มันเกาะอยู่บนเนื้อสี
ครับ
เนี่ยถ้าเราเอามือไปจับฟิล์มที่ wrap ใสจะมีสีคล้ายๆกัน
อ๋ออืม
เหมือนเรา wrap ใส แต่ wrap ใสยังบอก2 ปีต้องลอก
ใช่ใช่
ถ้าไม่ลอกก็มีผลต่อการลอกถ้าฟิล์มแพงหน่อยการลอกอาจจะทิ้งคราบกาวแต่ถ้าเป็นฟิล์มถูกสีหลุดมาด้วย
ใช่ อ๋อนี่คือข้อเสียใช่ไหมฮะ
เพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ต่อต้านว่า wrap ไม่ดีแต่เวลา wrap ต้องเข้าใจด้วย
อืมต้องเข้าใจแน่
ก่อนจะซื้อสินค้าเขาต้องถามเจ้าของสินค้าเขา
ๆอืมอืม
ถ้าอธิบายเสร็จเราก็ต้องทำตามที่เขาบอกไม่งั้นเดี๋ยวก็จะเป็นไก่กับไข่มาโทษกัน
ใช่ อ่า
อ่ะทีนี้กลับมามันเป็นเรื่องของ innovation อันใหม่
ฮะ
นะครับที่ผมบอกว่ามันต่อต้าน UV 90%
อืม 90% เลย
นะแล้วก็ heat resistant
ครับ
นะครับ 90% เหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการขัดแล้วเดี๋ยวเราดึงที่แตกต่างไหมสีผมบอกเลยสีแตกต่างกันแน่
อืม
การันตีเดี๋ยวเรามาดูกัน
ได้ครับ
ครับอ่ะเมื่อกี้จะเห็นว่าตอนที่เรา coat ไปจะมีมัวๆใช่ไหมเป็นแผ่นฟิล์มที่มันแห้งเดี๋ยวพอเราขัดเสร็จปั๊บจะรู้เลยว่าสีมันจะอีกแบบหนึ่ง
ใช่ครับ อืม
เช็ดออกเห็นไหมขนาดเช็ดยังมีเสียงอยู่เลย
อืมอิดอิด
Yes Art นะครับ เห็นไหมเม็ดสีสวยขึ้นนะ
เด่นขึ้นมาเลย
ใช่เดี๋ยวผมลองอย่างนี้นะ
ฮะ ลื่น
ยังมีอยู่นะ
ยังมีความหนืด อันนี้เล่นเล่นปืนเลย
ไม่มี
อันนี้มีความหนืด
ยังมีอยู่นะฮะ
อืม
หลักการมันเหมือนเราลงแลกเกอร์พ่นแลกเกอร์ที่โดนแล้วต้องขัดหน้า surface มันทิ้งนะครับการทำสี
ครับ
นะครับขั้นตอนไม่ได้ยุ่งยาก การในขั้นตอนก็ง่ายแล้วก็ ข้อเดียวนี้ coat เสร็จแล้วออกไปได้เลย
อ๋อ
โดนฝนโดนน้ำไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็น coat ตัว
ไม่ต้องโหลดผลเหมือนเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องหลบ ไม่ต้องหลบถ้าเป็นตัวเก่าๆไม่ได้ต้องระวังน้ำต้องมี
ใช่ใช่
ตัวฮีเตอร์มาทำหรือใช้ความร้อนทำให้มันแห้ง
อ๋อ
ไม่ต้อง นะครับ อันนี้ผมรอตรงนี้นิดนึงก่อนนะ ถ้าดูด้วยกล้องอาจจะดูไม่ออกแต่สีมันจะนวลขึ้นอันนี้ยังเข้มอันนี้นวลขึ้น
ใช่ ในกล้องดูไม่ค่อยชัดแต่ถ้าดูด้วยตาเนี่ย
จะเห็นเลยว่ามันนวล
ต่างกันเลย
มันจะซอฟต์นวลกว่า
ใช่ฮะ
นะครับตัวนี้มันจะเป็นออกตัดเข้มก็เนื่องจากเราชักเงาเป็นเรื่องปกติ
ครับ
นะครับ อันนี้เบาๆนะมา เห็นไหม
อืม
จะต่างกันแล้วนะ อันนี้ให้รู้เลยว่าเวลาขัดหน้า surface ทิ้งเนี่ย ยังไงฟิล์มมันหายไปประมาณจาก100เนี่ยอาจจะเหลือมาหายไป20 อาจจะเหลือมา80หรือ 90แล้วเสร็จปั๊บเราก็จะมีการลงตัวที่2เพื่อไปภาษาให้ฟิล์มมันได้
ครับ ฮะ
100% เหมือนเดิม
อืมนี่คือเหตุผลที่ว่ารถคันหนึ่งทำไมร้านนี้ทำนานใช่ไหมก็มีกระบวนการที่
ใช่แต่
ใส่ใจรถพอสมควร
จริงๆเมื่อก่อนกระบวนการทำเนี่ยมันใช้เวลาประมาณเกือบ 7-8 ชั่วโมงแต่พอเรารู้วิธีปุ๊บเราทำง่ายเรารู้วิธีการทำงาน
อื ม ครับ
ทำให้ process มันสั้นลงเหลือประมาณ5ชั่วโมง
อ๋อ
5ชั่วโมงครึ่งถึง6ชั่วโมง
ครับ
แต่ส่วนมากก็หมดอยู่ประมาณ5ชั่วโมงครึ่ง
อืม นี่ครับถือว่าร้านนี้ใส่ใจรายละเอียด ของรถพอสมควรนะฮะ
เหมือนเดิมไม่มีใครมีตอนนี้มีเรามีอยู่คนเดียว
อันนี้คือข้อได้เปรียบเลยนะฮะ
ใช่ <coughs> ก็ใครอยากสนใจซื้อผลิตภัณฑ์หรืออยากมาเป็นตัวแทน
ติดต่อได้นะ
ไม่ว่าจะเป็นคาแคร์ หรือศูนย์รถ
รับหมดเลยใช่ไหมครับ
นะครับ
อืม
ก็ติดต่อมาได้ก็ผ่านทาง channel
ผ่านผมได้ได้ฮะ
ของ นะครับ
ท่านใดสนใจนะครับก็สอบถามข้อมูลได้
ทีนี้จะแนะนำให้ดูว่าเวลาเราถ่ายหน้ากล้องจากสีตรงนี้นะ
ครับ
สังเกตว่าอธิบายง่ายๆก่อนมันดูนวลนะ
ครับ
ทีนี้ไปข้างนู้นมันจะคนละแบบ สังเกตว่าสีมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
มันจะนวลขึ้น
ฮะ
มันจะนวลหรือเข้มกว่าถ้าในนู้นจะออกดำมืดอันนี้จะดูสว่าง
อืม
ถามว่าเช็ดแล้วหนืดไหมลองเช็ดดูให้เช็ดดู ให้เขาพี่ก็เช็ดดู
นะฮะ เออหนืดนะ
มันหนืดนะ
เวลาเช็ดต้องเช็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ก็เช็ดเหมือนปกติ
อ๋อ
แต่สังเกตว่าผิวมันจะหนืดมันไม่ลื่น
ถ้าข้างนี้นะ
อีกฝ้าหนึ่งลื่นเห็นไหม
โอ้ยลื่นเลยอันนี้ลื่นปื้ดเลย
ต่างกัน
เออนี่มีความหนืดกว่าอัน
มันไม่ได้เรื่องความสวยแล้วมันได้ความมันให้ความทนที่เรากำลังเคลมไป
อืม
สำคัญมากที่ผมบอกนะว่า ผมเป็นคนที่ใช้รถผมก็ไม่ชอบรอยขนแมวขี้นก
ครับ
คราบยางไม้ คราบยางมะตอยคราบน้ำ
อืมอืมจริง
มันตอบโจทย์อะ คือถ้าเป็นตัวปัจจุบัน 9S 10S Ceramic
ครับ
ไอ อะไรอะไอ อะไรนะกาฟินอะไรที่เขาคุยกันอะ
ครับ
มันก็จะเกิดปัญหานี้มาตลอดเพราะนั้นผู้ใช้รถย่อมรู้ดีกว่าในสิ่งที่ผมพูดนะ
ฮะ
ผู้ใช้รถจะรู้ดีเพราะนั้นผมกำลังบอกว่าตัวนี้มันตอบโจทย์ในสิ่งที่เรากำลังเจออยู่
ครับ
เพราะนั้นเรากำลังไม่ได้บอกว่าเราทดลองใช้อย่างเดียวลูกค้ามันทำไปเยอะแล้ว
ฮะ
แล้วก็ลูกค้าที่ทำไปก็นำรถกลับมาทำกับเราเกือบทุกครั้งเลยไปถอยคันใหม่มาหรือไปเอาเพื่อนมาเต็มเลย
อืม
นะครับ
คือการันตีด้วยตัวลูกค้าเองด้วยนะ
ใช่วัดจากตัวลูกค้าเป็นหลักไม่ได้วัดที่จากเรา
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ รถสีเข้มอ่ะจุดอ่อนมันสูง
อื
มันเห็นชัดแต่จุดอ่อนมีเท่ากันแต่สีเข้มมันชัดมันเร็วมันเห็นได้
ม ครับ
นะครับมันบางคนพยายามจะไม่ใช้รถสีเข้มคนบอกใช้รถสีเข้มต้องดูแลมากกว่าปกติ
จริง
อันเนี้ยไม่เคลือบอ่ะยิ่งขัดถามว่าสีบางไหม
ฮะ
ไม่ต้องพูดอะไรมากล้างทิ้งไว้สีก็ทอนลงไปเรื่อยๆ
อื
ทำยังไงให้มันทอนยากหรือให้มันอยู่ทนนานมากขึ้นอันนี้สำคัญ
ม อืม
เดี๋ยวคันดำนะมีฝุ่นเดี๋ยวเอาผ้าไปเช็ดกัน ดูที่มีรอยไหม ไหนๆก็
สีดำนี่ดู
คุยเรื่องนี้แล้ว
แลยากมากฮะ
<coughs> สีดำเนี่ยมันจะฟ้องเลย นะตัวเนี้ย เดี๋ยวให้เอาผ้ากดด้วย
รถที่บ้านผมจอดเฉยๆขนแมวเข้ามาไม่รู้มาจากไหน
อันนี้ขนแมวมาเต็มเลย
โอ้โหดูดิฮะดูดูดู
สีมันคนละแบบมันจะนวลอ่อนกว่าแต่ข้างนู้นกลายเป็นเข้มใช่ไหม
เออ ฉ่ำมาก
หายไปข้างนู้นจะเห็นเลยอ่ะ
อ่ะ
มันคนละแบบเห็นป่ะถ้าดูจากในกล้องอ่ะ
ครับ มันเหมือนมีอะไรมาอยู่อีกชั้นหนึ่ง
ใช่
เหมือนโลงแก้วเหมือนอะไรอ่ะดูดิดู
ง่ายๆก็เหมือนกับว่าเราถ้าเราไปซื้อฟิล์มใสมาแรปมันจะออกมาในภาพมิติเท่ากัน
ครับ
ไม่ใช่สีส้มอ่อนจะเป็นสีส้มเข้ม
อืม
นี่พอทำทั้งหมดมันลักษณะเหมือนเวลาเขาไปทำอะไรเขาลงด้วยตัวไอ้ primer แต่อันนี้ไม่ใช่นี่คือตัวฟิล์มที่เราพูดถึงตัว high coat เห็นไหม
อืม
ผมอยากให้ลงนะลองลงดูเองแล้วบอกผมหน่อย
หนืด
หนืด
มันหนืดขึ้นนะ
หนืดมาก
feeling เรานึกว่ามันจะลื่น
ไม่ลื่นเลยมีหนืด
เออมันหนืด
มีเอาเงี้ย ลงจนนิ้วเคล็ดมือเจ็บไปแล้วเนาะถ้าพูดกันตรงๆ
แสดงว่าสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเข้ามาที่นี่ก็สามารถซื้อไปดูแลเองได้ใช่ไหม
ลูกค้าลงเองได้ไหมลูกค้าควรจะมารู้วิธีลงเพราะว่าถ้าเหลือเขาทำให้เป็นคือไม่ออกเลย
อ๋อ
มันก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะ
ครับ ถ้าไม่รู้วิธีก็ไม่ได้
ถ้าแพ้หรือใครสนใจอ่ะก็ต้องมาเรียนรู้วิธีทำก่อน ถ้าเข้าใจอ่ะก็จะไปทำง่าย
อืม ครับ
เนี่ยมันจะเป็นฝ้าแบบนี้ ให้จับผ้าเหนียวไหม เหนียวนะ
เดี๋ยว น้ำยานี้น่าจะมี อะไรซ่อนอยู่
คือง่ายๆถ้าเราเอามาแยกกระบวนการที่เป็นตัว ingredient มันนะเรียกส่วนผสมอะ
ฮะ
ผลสุดท้ายน่ะพื้นน่ะมันคือฟิล์ม
ครับ
มาจากพื้นฐานฟิล์ม wrap เดียวกัน
อืม
<coughs> ทีนี้ผมพูดแค่ว่าความ ไม่ได้เรียกว่าได้เปรียบเสียเปรียบเดี๋ยวความแตกต่างแล้วกัน <coughs> ถ้า wrap ฟิล์มใส เวลามีปัญหาคุณอยากจะลอก คุณก็ต้องลอกแผ่นหนึ่ง แล้วคุณก็ต้องไปใส่ใหม่
ครับ
นี่พูดถึงทั่วๆไปนะไม่ใช่ผู้ที่ใช้รถนะผู้ให้บริการ แต่อย่างเงี้ยเวลามีปัญหาคุณแก้มันเหมือนการแก้ coating มันทำงานง่าย
อืม
และฟิล์มคุณต้องทิ้งไว้วันหนึ่งใช่ไหมหรือ2 วัน
ครับ
อันนี้คุณออกไปได้เลย
อืม
แต่ เรื่องหิน ที่วิ่งมากระทบในมุม160 180 องศาเหมือนวิถีกระสุน
ครับ
ถามว่าเข้าไหมเข้า เข้าก็เข้าเหมือนฟิล์มที่เป็นฟิล์ม wrap นั่นแหละแต่มันไม่บานออกแต่ถ้าเป็น
ฮะ
coating ทั่วไปประโดนเสร็จมันจะบานออก ยิ่งล้างยิ่งบาน
อืม อืม
แต่ตัวนี้ไม่ใช่ เพราะนั้นวิธีการคล้ายๆฟิล์ม wrap เลย
ครับ
เพราะพื้นฐานสารตั้งต้นก็คือฟิล์ม
อืม
นั่นแหละถามว่ามีไหมเนี่ย
เพียบเลยฝุ่น
เห็นป่ะ ติดนิ้วนะ
ครับ
ดำๆนะ
อ่าฮะ
เช็ดนะ
เอาจริงเหรอ <laughs>
จริงดิเช็ดเลยเนี่ยเช็ดเงี้ย สีดำมันมีปัญหาแน่ต้องมีฝุ่นขึ้นทันที
ใช่
ผ้าไมโครไฟเบอร์กดนะ สังเกตนะกดด้วยก็ได้เดี๋ยวจะหาว่าไม่กด เป็นไง
โอ้โห มันเหมือนมีอะไร
ใช่
เคลือบอยู่เนาะ
ใช่เนี่ยง่ายๆเลย นะ รถคันนี้เดิมๆสีเดิมๆไม่ได้ทำอะไรด้วยแล้วสีเริ่มเสื่อมสภาพ สีอันนี้ต้องทำใหม่แต่ว่าพอเรา coat ไปปั๊บสีมันเสื่อมสภาพยาก
อืม
มันเข้าไปในเนื้อเดียวกับแลกเกอร์เลยคันนี้ลุยฝนมา เลอะนะ ฝนตกเยอะแต่สังเกตรถไม่ค่อยเลอะแต่อยู่ชายล่าง
เออใช่
เอาน้ำฉีดชายล่างให้หน่อยที่ล้างให้ดู
นี่ฮะ คราบน้ำ
น้ำฉีดชายล่าง
สดๆร้อนๆเมื่อวาน
เอามือลูบให้หน่อย ฉีดชายล่าง ล้างง่าย
เออล้างง่ายเนาะ
ล้างง่าย ยางมะตอยเกาะไหมเกาะแต่ล้างออกได้เลยล้างง่ายด้วย
อืม
ฉีดบนฝากระโปรงหน่อย <coughs> เห็นไหมอย่างที่บอกน้ำมันจะไม่เป็นเม็ดเหมือนเคลือบแก้วทั่วไป
ครับ
แต่เมื่อน้ำมันไปถึงปุ๊บ มันจะทิ้งน้ำน้อยที่สุด
ไหลลงเลย
ใช่ไหลลง
ดู
และตัวเนี้ยกล้าพูดเลยเนี่ยเห็นอันนี้มีคราบน้ำฝนอยู่ใช่ไหม
ครับ
มันต้องไม่ออกใช่ไหม มีไหมหาเลย
หายเลย
รถคันนี้ตากแดดไม่มีคราบน้ำผมบอกแล้วไม่มีคราบน้ำฝัง
นี่ดูแลง่ายด้วยนะครับเนี่ย
ผมบอกไงใครที่ไม่ชอบขี้นกคราบน้ำรอยขนแมว
จบเลยเจอน้ำยาตัวนี้
จบ <coughs> ใช่ เดี๋ยวมันจะมีน้ำยาเขาเรียกว่าตัว maintenance
ฮะ
อันเนี้ยเจ้าของรถนำไปใช้เองได้
อืม
ผู้หญิงก็ใช้ได้มันเรียกว่า
ครับ
fast coat
Fast Coat
fast ก็คือเร็ว coat ก็คือการ coat จริงๆ อันเนี้ยนำไปใช้เองได้ ไม่มีเวลามาก็
อืม
ซื้อได้
ทำได้เลยอ๋อ
ใช่
โอเค
280 มิลลิลิตรถึง 300 มิลลิลิตร
ฮะ
ใช้นิดเดียวไม่ต้องเยอะแล้วก็โอเค ได้คุณภาพเท่าเดิม
อืม อ๋อ
อันเนี้ย
ดีครับเป็น choice ให้ลูกค้า
ใช่ตัวนี้เป็นตัว generation ใหม่ ก็ ใกล้จะพร้อมแล้ว จริงๆ test ผ่านแล้ว หรือการขั้นตอน
อ๋อ
assembly ก็คือผลิต
ครับ
แล้วก็ทำ packaging
แสดงว่าถ้าเกิดว่าผมเอ้ยไม่มีเวลาผมมีเวลาล้างรถเองผมก็ลงได้เลย
ก็คือหมายความว่าล้างรถเสร็จใช่ไหมฮะก็ลงเลย
ฮะ เออก็ดีนะครับ
ลงได้เลย
เพราะบางครั้งว่างๆเนี่ยผมก็ชอบล้างเอง
ลงกระจกได้ด้วย
อ๋อ
แต่พอเราลงเสร็จต้องกลับมาเก็บรอยนะ ถ้าสมมุติเราลงแล้วเราปล่อยมันก็อยู่อย่างนี้
อ๋อเหรอ
แต่จะไม่ออกแรงเยอะเท่ากับอันนี้
ฮะ
แต่ในตัวของ Fast Coat มีส่วนผสมของฟิล์มตัวนี้อยู่ด้วย
ครับ อืมอันนั้นคือข้อดี
ข้อดี นะครับ มันจะไม่ได้เป็นตัว สารที่มี hydrophobic hydrophilic หรือตัว water repellent ที่เขาเรียกสารไล่น้ำไม่ใช่
อืม
มันเป็นชั้นฟิล์ม
ครับผม
ซึ่งมันเป็นส่วนผสมตัวนี้นะครับ
ได้ อืม
ง่ายๆเลยประมาณนี้ก็น้ำยาตัวนี้ถ้า
ได้
car care ไหนสนใจ
ครับผม
หรือศูนย์รถทั่วไปสนใจ
ครับผม
ก็ติดต่อผ่านทางเกรซได้
ผ่านผมได้เลยนะฮะ
นะครับ
คุณจะได้ราคาพิเศษ
ให้เป็นราคาพิเศษแน่นอนนะครับ
ถ้าใครสนใจก็น้ำยาตัวนี้นะครับหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านผมได้นะครับยินดีให้คำ
ในทางกลับกันก็ถ้าใครอยากจะทำอย่างเงี้ยเจ้าของรถก็คุยกับเกรซก็ได้ก็จะให้ราคาพิเศษมาเหมือนกัน
ฮะ ได้ครับ
นะครับ
ผ่านผมก็ได้ราคา special นะ
แต่จองนะเน้นจองขอเน้นจอง
ใช่ ต้องจองนะฮะ
ไม่ walk in เพราะที่นี่เน้นจอง
walk in เผลอๆไม่ได้ทำด้วยเพราะว่าคิวเต็ม
คือเมื่อวันก่อนมีลูกค้า
walk in
walk in ไม่ได้
ใช่ครับที่นี่
ก็ต้องจอง
ส่วนใหญ่รถจะเต็มตลอดนะฮะต้องเช็คด้วยนะครับว่างไม่ว่างนะครับ
ใช่ ใช่
ก็ถ้าใครสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับใคร
ประมาณ การันตี
การันตีผลงานแน่นอนนะฮะอันนี้ฝากไว้ก่อนเดี๋ยวมารับ
แน่นอน ครับ ครับขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราเอา XC40 มาเคลือบนะครับก็ รถใช้มาร่วมปีแล้วนะฮะก็ได้ความฉ่ำกว่าเดิมนะฮะดูจากสี ที่สำคัญคือมันลดรอยขนแมวลด รอยแบบเล็กๆน้อยๆพวกคราบ ยางคราบน้ำประปานะฮะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สำคัญคือ ขี้นกด้วยนะฮะพอเราได้เคลือบตัวนี้ไปแล้วเนี่ยขี้นกก็จะไม่กัดสีรถเราแล้วนะครับก็สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ สามารถเช็คราคารถของท่านได้นะครับไซส์เล็กก็อีกราคาหนึ่งไซส์ใช้รถรุ่นไหนอยู่ก็อยากจะนำมาทำหรืออยากจะปรึกษาเรื่องแก้สี หรือว่าอยากจะเคลือบแก้วแบบนี้นะครับ แบบ high coat เลยฮะน้ำยาแบบดีๆไปเลยนะครับ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะก็เรามีทีมงานมืออาชีพคอยให้คำแนะนำอยู่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ